การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของว่าที่ร้อยตรีฤทธิชาบัวสิริ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่เลขที่ 20 หมู่ 4 ตำบลฉาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรทั้งสิ้น 86 คน มีผู้เรียนจำนวน 636 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษา 205 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 289 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 143 คน
โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยการนำของว่าที่ร้อยตรีดร.ฤทธิชาบัวสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา พร้อมด้วย นายสุรินทร์เพชรนิน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสิริพร แก้วหมุน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางนภาพรคงสอน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายสมชาย สุวรรณรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และกิจการนักเรียน
ช่วงนี้นะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าปู่กับย่าชีจะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลานั้นก่อตั้งนะครับเพื่อรองรับเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา 10 ประเภท จากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลานั้นได้น้อมนำแนวศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับนำมาปฏิบัติมาเป็นแผน ในการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งก็นอกจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็ได้นำแนวพระราชดำรัสของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 นะครับได้นำมาเป็นแผนในการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำนักเรียนกินนอนอยู่ 100% เราจึงต้อง นำแนวนี้นะครับมาประยุกต์ให้กับนักเรียน ซึ่งการนำศาสตร์พระราชามาใช้ก็ได้ เน้นไปเรื่องของการเกษตรปศุสัตว์ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็ได้รับการ สนับสนุนจากทุกหน่วยงานนะครับ ในการดำเนินงานของโรงเรียน เราก็เน้นให้เด็กนักเรียนได้มีทักษะในเรื่องของอาชีพ เรื่องของความสามารถเรื่องของกีฬา เราจะเน้นให้เด็กทุกคนนั้นได้มี1ความสามารถ1ทักษะแล้วก็1อาชีพครับ อาชีพของนักเรียนก็นอกจากเรื่องของเกษตรกรรมปศุสัตว์แล้วเนี่ยก็จะมีอาชีพที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ของนักเรียน ซึ่งจะเด็กๆได้ทำในเรื่องในวันเสาร์อาทิตย์หยุดเรียนนะครับ ส่วนเน้นที่เรื่องการเกษตรเนี่ย โรงเรียนได้รับรางวัลหลายๆด้านหลายๆอย่าง ก็เป็นแนวทางที่ดีในการพัฒนาโรงเรียน
การดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาการ ตามหลักสูตรของหน่วยงานต้นสังกัดแล้ว ภารกิจที่เป็นหน้าที่สำคัญอีกอย่าง ที่โรงเรียนต้องรับผิดชอบไปพร้อมกันของแต่ละวันคือ งานดูแลนักเรียนประจำ โรงเรียนจะต้องวางแผนกำหนดขอบเขต และจัดส่วนในการดูแลนักเรียนประจำให้ชัดเจน เพื่อให้ภาระงานมีความครอบคลุมงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ งานกิจการนักเรียนในหอพัก งานอนามัย งานโภชนาการ งานบริการ งานอาคารสถานที่ งานรักษาความปลอดภัย และกิจวัตรประจำวันของนักเรียนประจำ ความภาคภูมิใจของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา ตลอดระยะเวลาที่ก่อตั้งโรงเรียน 1. ภูมิใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างให้เด็กด้อยโอกาสได้รับการศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. สร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และส่งเสริมให้เด็กนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักศาสนาที่ผู้เรียนนับถือ มีอาชีพ มีรายได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การจัดการสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม การบริหารงานชุมชน เครือข่ายและการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการเรียนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรม PLC นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และบ่มนิสัยผู้เรียน งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพเพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาสถานศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้เพียงพอต่อการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนการสอน ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเหมาะสมตามช่วงวัย ผู้เรียนได้รับการดูแลติดตามช่วยเหลือเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามกลยุทธ์ของสถานศึกษา มีนวัตกรรมในการบริหารงานจัดการ โดยใช้รูปแบบ Happy Model 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาและมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบบูรณาการ สถานศึกษาได้รับการพัฒนาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ตรงตามความต้องการในการใช้บริการของชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง บุคลากรในสถานศึกษาได้รับการอบรมและพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 จังหวัดสงขลา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงกำหนดให้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนเพื่อการบริหารจัดการและการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาออนไลน์ ตลอดจนการดำเนินงานรวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาและกลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียนเป็นผู้นิเทศ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา ผู้เรียนระดับชั้นป.1 ถึงม.6 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต เก่งวิทยาศาสตร์ เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ พื้นฐานอาชีพ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน คะแนนการสอบ RT ของระดับชั้นป.1 สูงขึ้น คะแนนการสอบ NT ของระดับชั้นป.3 สูงขึ้น คะแนนการสอบ O-NET ของระดับชั้นป.6 และม.3 สูงขึ้น คะแนนการสอบ O-NET ของระดับชั้นม.6 สูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น
ขอขอบคุณมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนผู้ใหญ่ใจดีจากทุกๆหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนทางโรงเรียนมาโดยตลอด